ถ้าหกฉากกับผู้หญิงเนี่ยมาเกือบครบเลย
อ๋อ
คุณก้อยเขาเปิดเขามาคนแรกแล้วก็
เขามาคนแรกแล้วเขาก็ได้ไปเลยนะ
เอาคุณก้อย
อ๋อมีคนให้ความลับเรื่องพลอยมนมาว่าจะถามว่าพูดได้ไหม
เอาเอาแป๊บนึงโหมีคนได้ความลับมาแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเนี่ย
ไม่รู้ใครเลยอ๋อ
เขาบอกคุณเอาเหล้าลาดกาด เอาเหล้าลาดกาด
เรา
แล้วถ้าหกฉากล่ะถ้าต้องเลือกคนหนึ่ง
ต้องเลือกเหรอ
เออนิกกี้เจ็ดแปดเก้ารักใครมากสุดอ่ะคุณเลือกมาเป็นแฟนคุณคนหนึ่ง
วันนี้หนูเลือกพี่แล้วกัน
เฮ้ย ที่รักมานี่ ตัวเองให้พี่หอมหัวดิ สวัสดีครับ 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 สามกล้อง ขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับ กับรายการ Shareโลมานะครับ มี FC ขาหื่นนะครับ หลายคนเนี่ย ดี เอ็ม มาหาผมว่าเมื่อไหร่จะชวนมนัสพลอย หรือว่าพลอยมน ผมก็เลย ดี เอ็ม เนี่ยไปหามนัสพลอยเองเลยว่ามนัสพลอยจ๋าเนี่ย FC ขาหื่นเขาเรียกร้องมาเยอะมากเลยว่าอยากให้พลอยมนเนี่ยมาออกช่อง พลอยมนก็เลยบอกว่าโอเค วันนี้เราก็เลยให้พลอยมนนะครับ Shareโลมาแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับพลอยมนกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะเจอกับน้องพลอยมนนะครับผมเนี่ยต้องเพิ่มความหอมให้กับรถของผมหน่อยโอ้โหความหอมเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าสาวๆเนี่ยชอบแบบสูดกลิ่นอะไรหอมๆผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่คือน้ำหอมติดรถยนต์นะครับจากธรรมชาติส่งตรงจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตอนนี้มีขายในประเทศไทยแล้วนะครับกับน้ำหอมติดรถยนต์ California Scent นะครับนี่คือแบรนด์น้ำหอมติดรถยนต์เกรดพรีเมียมที่จะมาสร้างความหอมสดชื่นให้กับรถของเราด้วยคุณสมบัตินะครับสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร นี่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 แล้วเราก็แอบไว้แอบไว้แอบไว้ใต้ใต้เบาะ อะไรโก
ลองเรียบร้อย อ้าวถ่ายถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
คุณไม่ต้องมาทำแล้วคุณเป็นผู้บริหารแล้วทีมงานเกือบสิบชีวิตแล้วครับโกครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายหน่อย
โกครับโก
เฮ้ยแต่มันหอมอะไรวะ
ฮะ
หอมมาก
กินเป็นไง
กลิ่นยั่วเพศมาก
นี่คือน้ำหอมติดรถยนต์เกรดพรีเมียม ยี่ห้อ California Scent โกบอยรู้ไหมว่าเขามีกลิ่นน้ำหอมนะให้เลือกมากกว่าสิบห้ากลิ่นนะ
โอ้
เซ็กซี่แต่อบอุ่นอย่างผมนะครับคือกลิ่นไอซ์ตัวนี้เนี่ยมาแรงแซงใครเลยเป็นน้ำหอมแบบติดรถที่สร้างมาเพื่อคุณสุภาพบุรุษกลิ่นน้ำหอมเนี่ยสกัดจากฟีโรโมนสำหรับสุภาพบุรุษนะครับแบบเรียบหรูเย้ายวนใจสร้างความประทับใจให้กับสาวที่ย่างกรายขึ้นมานั่งบนรถจนถอนตัวไม่ขึ้น
เรียบร้อย เรียบร้อย
ตัวนี้พิเศษไม่เหมือนใครนะครับผลิตจากไฟเบอร์เยื่อไม้ธรรมชาตินะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ละลายไม่อุดตันแอร์นะครับต่างจากแบรนด์ทั่วไปนะครับที่ใช้เจลเป็นตัวระเหยกลิ่นนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งโกบอยเป็นมิตรต่อสุขภาพของทุกคนบนโลกใบนี้
อืม อืม โอ้โหอย่างนี้แล้วกลิ่นมันจะได้กี่วันวะมันจะหอมยาวๆผมว่าเต็มที่เหมือนน้ำหอมทั่วไปอาทิตย์เดียวก็จางแล้ว
คุณคิดว่าได้กี่วัน ผิดครับโกบอยพูดผิดแล้วครับให้กลิ่นน้ำหอมในยาวนานกว่าสามสิบวันแต่ว่าพอกลิ่นเริ่มจางอ่ะโกบอยโกบอยก็หยดน้ำลงไป
อืม
หนึ่งถึงสอง หยดเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้โกบอยเนี่ยหอมยาวนานเพิ่มอีก สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็รวมๆเนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเลย
มันมีด้วยวะน้ำหอมพอหมดแล้วหยอดน้ำยังยังได้ยาวอีก
มาพร้อมกับฟังก์ชันฝาปิดบรรจุภัณฑ์ที่สามารถปรับระดับความหอมได้ตามความต้องการนะครับใช้น้ำหอมติดรถยนต์ตัวนี้เนี่ยไปรับสาวนะครับรับรองว่าหอมยาวนานสนุกทุกการเดินทาง
สุดยอด
มีความหอมทุกวินาที แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับพ่อครับมีโปรโมชั่นลดเยอะมากนะครับถ้า เอฟ ซี อยากซื้ออยากมีน้ำหอมหอมๆเก็บไว้ในรถให้สาวๆที่เรารักภูมิใจ
ครับ ครับผม
ไปซื้อได้เลยนะครับที่เว็บไซต์นะครับ ซีเซน ดอท คอม นี่ผมขึ้นให้นะครับหรือว่าที่
อ่าฮะ
Lazada เนี่ยก็ไปสั่งได้เลย
ครับ
นะครับหรือว่าที่ร้าน car care ทั่วไปในกรุงเทพเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวโกบอยลองมาดูอีกทีว่ากลิ่นเนี่ยยังหอมเหมือนเดิมไหม
แล้ววันนี้ไปรับใครวะ
พลอยมน
อ๋อแล้ววันนี้รับพลอยมนเหรอ
รับพลอยมนไปลงไป แต่บอยเนี่ยต้องเคลียร์กันทำผมเสียหน้าไปออกแฉบอกปั้นผมอะเดี๋ยวเทปนึงอะเคลียร์กันโอเคเดี๋ยวไปรับพลอยมนครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shareโลมานะครับมีหลายคนบอกมาเหลือเกินว่าเมื่อไหร่นะครับน้องสาวคนนี้จะมาออก Shareโลมานะครับเชิญจ้าพลอยมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะคุณพลอยมน
จริงๆ เนี่ยเข้าไปดูใน ดี เอ็ม แล้วเยอะมากเลยพี่คือเกิดเกิดอะไรขึ้นกับพี่
เหรอ อยาก ยังไงยังไงคืออะไรมี
หนูเห็นทุกคนแบบแสดงตัวว่าเป็น เอฟ ซี ขาหื่นใช่ป่ะแล้วก็ทักมาเยอะมากจนแบบต้องกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ถ้าหกฉากกับผู้หญิงอะมาเกือบครบเลย
อ๋อ
คุณก้อยเขาเปิดเขามาคนแรกแล้วก็
เขามาคนแรกแล้วเขาก็ได้ไปเลยนะ
เอาคุณก้อย <laughs> เสียดายได้เจอหนูก่อนตอนนั้น
โอ๊ย
<laughs> หนูเข้าหกฉากช้าไปหน่อย ก้อยไปเข้าแต่แรกไง
อ๋อมาก่อนไปก่อน
คนก็ ดี เอ็ม มาว่าเมื่อไหร่จะชวนพลอยมนมาออกช่องอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยกล้าชวนนะ
เลยพี่ดูกลัวหนูอะ
ผมไม่ได้กลัวคุณตอนตอนตอนแรกกับผมแบบว่าเคยเห็นคุณในหนังแล้วผมก็รู้ว่าคุณเป็นดาราไงแล้วพี่เคยเจอเราที่หกฉากแต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าคุณเกลียดผมนะ
ใช่ มีครั้งหนึ่งไปอีเวนต์ใช่ป่ะแล้วเจอนัตตี้ดีม
อ่า
นัตตี้ออกตัวก่อนเลย มึงเนี่ยรู้ป่ะพี่นิกกี้อะเขากลัวมึงเขาก็เลยบอกว่าจริงเหรอวะเหมือนไม่ใช่กลัวแบบว่ามี่ไม่ค่อยกล้าคุยกับพลอยเว้ยใช่ปะ
ผมไม่กล้าคุยกับคุณเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นทางบ้ากามแล้วก็ผมเห็นคุณแบบทำหน้าอย่างนี้ใส่ผมอะ
มัน react ก็
อย่างเงี้ย
<laughs> ร้ายหน้าพลอยอะร้าย
เออแล้วผมก็อ่ะโอเคกูไม่เล่นกับน้องคนนี้ดีกว่า แต่พอตอนหลังคุณให้ให้ผมหอมหัวไง
มัน มันไม่ได้ใครจะบอกให้วะพี่มันสถาน
คุณให้ผมหอมหัวไงตอนหลังอะ
สถานการณ์บังคับ
ผมไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเหรอ
ถ้าแฟนกันจริงต้องหอมหัวครับ
ถ้าพิสูจน์แล้วจะกลับไปใช่ป่ะ
ครับผม
ได้ นี่ไง เชื่อหรือยังบทเนี่ยบทให้ผมหอมหัวไงโอเคผมหอมหัวโอเคผมหายโกรธแล้ว
เนี่ยเขาสงสารเลยแล้ววันนั้นก็คือแบบไม่ได้สระผมมาหลายวันมากแล้วพี่แบบ
เออชื่นใจชื่นใจ
เข้าไปแบบโอ๊ย
เอ้ย ชื่นใจเลยอันนั้นหอมแบบชื่นใจเลย
อย่างเหนียว
ชื่นใจมากๆน้องพลอยมนจริงๆหนูเข้าวงการมานานยัง
ค่ะ เมื่อก่อนเป็นเด็ก cast โฆษณาก่อน
เออ
เออแล้วตอนนี้ก็เริ่มมาถ่ายซีรีส์ไม่กี่ปีค่ะประมาณสี่ปีสี่ห้าปีที่แล้ว
ฮัลโหลครับเบนครับเออถ่ายอยู่ครับบนรถครับ
อ๋อ มีคนให้ความลับเรื่องพลอยมนมาว่าจะถามว่าพูดได้ไหม
เอาเอาแป๊บนึงโหมีคนได้ความลับมาแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเนี่ย
อันนี้ใครนะอ๋อ
ฮัลโหลครับ
ต้องปิดลำโพง
มีสองเรื่องเหรอความลับเหรอโอเคมีเรื่องอะไรมั่ง เหรอ
อะไรวะ
เหรอโอเคได้ครับ
เวอร์ไปเนี่ย
ขอบคุณครับผมวันนี้ผมมีคำถามทั้งทางก้อยนะ
ก้อยมีคำถามกับกูทำไม
มีมีคำถามถ้าผมคุยกับเพื่อนก้อยเนี่ยเขาจะ list คำถามให้ผมแล้วเนี่ยคือฟังเพื่อนคุณบอกความลับมา
ใครวะ
อันแรกนะที่เขาบอกนะเขาบอกคุณเป็นคนสวยที่นอนกลนจริงไหม ไม่รู้เพื่อนคุณบอกเพื่อนคุณบอกผมไม่รู้ถ้าบอกไม่จริงก็คือไม่จริง
ใครวะเอามันเป็นไปได้ในวันที่เราเหนื่อยมากๆเอออันนี้เฉยๆอ่ะ
ทุกคนทุกคนกลหมดอ่า อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ทุกคนกลหมดสวยยังไงก็กลเพราะว่าทุกคนคือคน
เออ ใช่เพราะทุกคนก็มีลูกคอ
แต่เสียบุคลิกนิดนึง
ไม่เสียพี่ ไม่ตัว
เออเข้าใจเข้าใจทุกคนคนหมด
ฉันเกินถูกต้องหนึ่งข้อ
และอีกหนึ่งอย่างบอกคุณไปเกาหลีคุณไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรอย่างนี้ป่ะ
กูรู้เลยใคร กูรู้แล้วใคร
<laughs> ผมไม่รู้จักเขา
ใครเมากู
<laughs> คุณไปเที่ยวผับบ้าเกาหลีอะ
ไปไปพี่
มันนะผับเกาหลีสนุกป่ะคุยก่อน สนุกว่าผับเกาหลีอะ
สนุก
แล้วคุณคนแบบเที่ยวคุณซ่าป่ะคุณเต็มที่ป่ะ
ทำไม ซ่า
เหรอ
เออ
ดื่มเยอะไหมเวลาเที่ยวผู้หญิง
ไม่คือปกติอะอยู่ไทยไม่เคยเป็นอะไรเลยเว้ยพี่ต่อให้แบบเมาแค่ไหนก็รู้ตัว
อ่า อยู่ไทยก็เที่ยวบ่อยอ่ะ
ก็มีบ้างเออช่วงหนึ่งแต่ไปเกาหลีครั้งเนี้ยคือเป็นครั้งที่หนักที่สุดในชีวิตที่เคยเมามาแล้วอะ
อ่า ฮงแดฮงแด
คงแน่
ไปทำอะไรฮงแด
อ่ะจริงๆจำภาพได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วนอกนั้นมันก็คือภาพตัดเลย
อ่า ไปกับใครมั่ง
ไปกับญี่ปุ่นใช่
ญี่ปุ่นเป็นพิธีกรอยู่ช่องยี่ห้าอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้ยแก๊งนี้ชอบชวนชอบชวนก้อยเที่ยว
อุ้ยอีกก้อยอะตัวดี
เหรอ
ชวนพวกหนูเที่ยว
จริงป่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องก้อยอ่ะเรื่องญี่ปุ่นก่อน
จริง เออ มันไม่ได้อะไรเลยจริงๆแต่แค่จำได้ว่าวันนั้นกินแบบวอดก้าหรืออะไรอะเยอะมากแล้วก็ภาพก็ตัดไปเลยแล้วกลายเป็นแบบไปมีเหมือนไปมีเรื่องกับกาดหรืออะไรแล้วกาดตัวใหญ่มากเลยแล้วเหมือนเราไปเดินชนเขาเราก็แบบไม่รู้จำไม่ได้แต่จำได้ว่า
เออ อ่า อืม เขาบอกคุณเอาเหล้าลาดกาด เอาเหล้าลาดกาด
เรา <laughs> เราแค่เอาแก้วน้ำ
สาดเหรอ
ไปโดนเขาแบบว่าเฮ้ย
สาดเหรอคุณสาดเลยเหรอ
ไม่ชาร์จ
เป็นคนสู้คนเหรอ
เมาเต้นไงแล้วก็แบบเต้นไม่รู้จักที่รู้จักทางไงเขาเดินเขาตัวใหญ่อะ
เออ เออเออเออ
เขาก็เออมาเบียดเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเฮ้ยหกแล้วมีการโมโหด้วยนะว่าแบบเขาว่าทำเหล้าเราหมดเหล้าหมดทำไมอ่ะโมโหเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็โอ้โหทำอะไรเยอะมากเลยอ่ะ
อ่า เออ อ่า เออ ที่พี่กันหนึ่งมันมันร้อนเรื่องอะไรคุณถอดเสื้อกลางฮงแดเลยเหรอจริงเหรอหนู
ไม่ก็เราไปเที่ยวผับไง
ถอดเสื้อเลยเหรอ
พอเราไปเที่ยวผับเขาก็จะมีตู้เก็บไอ้โค้ทเสื้อโค้ทให้เราใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
ข้างในเราก็จะเป็น Heattech อะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะใส่ได้อ่ะโอ้ยมันแบบยุ่งยากมากกลางถนนเราไปนั่งหน้าแท็กซี่อะไรก็ไม่รู้ว่า
เออเออ อ่าอ่าอ่า
คือวันนั้นไม่ใช่พลอยไงมันเป็นใครก็ไม่รู้มันเข้าสิงพลอยอยู่
เออเออ แล้วก็
ก็ถอดโค้ทเฉยๆไม่ได้แบบเออ
อ๋อแต่ไม่ได้ถอดเสื้อข้างใน
โอ้ยไม่ได้ถอดจบไปนะเกาหลีจบแล้วนะ
เรื่องเกาหลีจบไปนะเออไม่ไม่แต่หนูมาสนิทกับน้องก้อยได้ไง
ค่ะ ทำตัวแล้วด้วยกันค่ะตอนนั้นพลอยเค อยู่แกรมมี่แป๊บหนึ่งแวบ
ไอ้น้องน้องก้อยเขา list คำถามมานะ
ๆเชื่อเยอะมาก
พลอยมนมีแฟนยัง อ้าวก็เขาเขียนมาผมไม่รู้
อีกก้อย
ผมแค่บอกว่าก้อยเจอพลอยมนคิดคำถามมาหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้จักคุณเยอะไง
อ๋อ เออ
เดี๋ยวคุณจะ FaceTime หาเขา
ว่าไง อุ๊ย ขอโทษ
มีแฟนหรือยัง
คำถามมึงเนี่ยฮะจุนจ้าในชีวิตกูจังเลยมีแฟนหรือยังเนี่ย
ใครอ่ะ
มีแฟนหรือยัง
พลอยมนพลอยมน มึงกูทำงานก่อนกูก็จะถ่าย
โอเคมึงบ๊ายบาย โอ้โหทุกคนทุกคน
พลอยมนบายจ้าหาต่อไปต่อไปบายบายนะจ๊ะ
ครบครบ แค่นี้แค่นี้ มีแฟนหรือยัง
ก็มีคนในดวงเออใช่ใช่ใช่มันก็ต้องมีบ้าง
คนคุยเหรอเหรอ นานยังนานยังสวยนะคนสวยนะก็ต้องมีธรรมดา แล้วคนจีบเยอะไหม
ไม่เยอะพี่
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะ
สวยนะ แต่ก้อยบอกคุณน่ะเป็นคนไม่ยอมคนนะ
ทำไมอะ ไม่ยอมไม่ยอมในเรื่องที่แบบถ้ามาเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปก็ก็คุยกันได้แต่ว่าถ้ามาเอาเปรียบปุ๊บคือไม่ยอมแน่นอน
อ่า รู้ไหมว่าในหกฉากมีผู้ชายชอบคุณ
ไม่อันเนี้ยหนูรู้แล้วเพราะว่ามันมีคนส่งคลิปมาฟ้อง
อ่า
ก็คือคลิปรายการพี่เนี่ยแหละ
อ่าพลอยมนหรือก้อยยกเอาละไอ้เจแปนตามึงหวานมากตามึงเชื่อม
สำหรับผมนะ
อ่ะ
ผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน
ที่แรก
ทีแรก
ใคร
พลอยมน
นี่
ใช่ป่ะพี่เจแปนเธอ
เออ เออเคย ดี เอ็ม หาน้องไหมเจแปนอะ
เลียคืออะไรวะพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่เลียไม่ใช่เลีย อะไรเลียพี่ไม่ได้อะไรเลียเลยเคยไหมเคย ดี เอ็มหา
อ๋อดี เอ็ม เหรอ
เคยไหม ดี เอ็ม หาน้องไหม
ไม่เคยไม่เคย
อะไรเหรอแต่รู้ไหมว่าเจแปนชอบ
เออไม่เคย ชอบแบบ
อ่าอ่า
ชื่นชมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าไม่รู้ไม่รู้เวลาจะชื่นชื่นชมแหละแต่เขาคงมีแฟนอยู่แล้วเจแปนอะ
เออ ใช่
แล้วถ้าหกฉากล่ะถ้าต้องเลือกคนหนึ่ง
ต้องเลือกเหรอ
เออ
เนี่ยมันโคตรยากเลยว่ะพี่เออ
ต้องเลือกต้องเลือก
คือ
เอางี้เหรอรักใครน้อยสุดดีกว่าเรียงลำดับ
เฮ้ยทำไมพี่พูดอย่างนั้นน่ะแล้วคนเขามาดูเขาเสียใจ
เอ้า อยากรู้ ไม่เสียใจรักใครน้อยสุด
โดมละกันเพราะว่าโดมเจอน้อยสุด
อ่าโอเคโดนไปอันดับห้า
อ่ะแล้วก็เด็กน้อยอ่ะ
สี่คือ
พลอยเรียงตามจำนวนที่พลอยเจอบ่อยละกันอ่ะโดมแล้วก็พี่นายพี่นายไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันพี่เติ้ล
อ่า อ่า
เหลือใคร
นิกกี้เจแปนเก้ารักใครมากสุดอ่ะคุณเลือกมาเป็นแฟนคุณคนหนึ่ง
วันนี้หนูเลือกพี่แล้วกัน
เฮ้ย ที่รักมานี่ ตัวเองให้พี่หอมหัวดิดิ
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตบเมื่อกี้มันแผ่รัศมีใส่เลยนะ
แก๊งคุณมีชื่อแก๊งมันนี่
อุ๊ย
คุณมีชื่อแก๊งด้วย
แล้วมันพูดได้เหรอ
ได้แก๊งชะนีเอสเอส
ชะนี เอช เอช
คืออะไรอ่ะชะนีเอสเอสใครตั้งครับ
ฉันเอง
ชื่อ หนูตั้ง
ใช่
ชะนีเนี่ยรู้อยู่แล้ว
อืมชะนีรู้
เอส เอส คืออะไร
เอาเป็นไกลๆเป็นชะนีหัวหอม
จริงหรือไม่ เอส เอส ชะนีหอม ชื่อนี้
ไม่คือปีที่แล้วเนี่ยเออก่อนโควิดใช่ป่ะพวกเราอ่ะไปเที่ยวกันไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยแหละมันก็เลยได้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เล่าเรื่องความรักเล่าเรื่องประสบการณ์ดูนี่นั่นกันจนแบบ
อ่า กันบ่อย เออ อ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่าพวกเราอ่ะต้องเป็น เอช เอส เพราะว่ามันหอมไม่เกิน
เออใครหอมสุด
มันหอมคนละเรื่องคือทุกคนมันจะมีความแบบความกล้าคนละเรื่องอะพี่
เออเป็นผู้หญิงที่มีรอยสัก
อ๋อใช่ค่ะ
ชอบชอบสัก
ชอบ
ลายอะไรสักครั้งแรก
smiley แล้วก็มีลายเซ็นตัวเองตรงนี้
มีกี่ที่ตอนนี้รอยสัก
มีมีแค่สามจุดค่ะอันนี้เพิ่งมาเพิ่มตรงขาเมื่อปีที่แล้ว
สไมลี่คืออะไรความหมายคือ
เป็นหน้ายิ้มเป็น feel แบบว่าต่อให้แบบจะมองมาจากข้างหลังก็จะเห็นรอยยิ้มของฉันเย้
อ๋อ เหรอ ไหนขอดูรอยยิ้มหนูเลย
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรน้องความวันนี้น้องเพื่อนก้อยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออเป็นแบบเอ้ ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สายตา
ข้าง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 อะไรรอยสักอะไร
คืออันนี้ตรงนี้เป็นลายเซ็นตัวเอง
ลายเซ็นเลยเหรอ
เออลายเซ็นตัวเอง
แต่หนูไม่ทำ YouTube ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย
ที่จริงอ่ะ YouTube มีแบบ เอฟ ซี พี่มาเต็มเลยนะ
เหรอ
เออเขามาเมนเต็มเลยอ่ะ
ถ้า เอฟ ซี ขาหื่นน่ารักเหมือนเขาจะแบบว่าเหมือนเจ้าของช่องอ่ะเวลาชอบใครไปชวนแทนกูเลย
เออ จริงเหรอ
จริงๆมาออก Shareโลมาไหมครับมาออก
มีอำนาจเนาะ เออ
Shareโลมาไหมครับเขาก็เหมือนเห็นเราเป็นเพื่อนอ่ะ
เออ
มาชวนแทนอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารัก
เออแล้วเขาก็แบบพิมพ์หาผมเยอะว่าเมื่อไหร่จะเอาพลอยมนมาสักทีนึง
เออแล้วทำไมพอถึงเป็นช้อยสุดท้ายเลยอ่ะ
คือคุณเข้าหลังสุดไงในบทครับจานอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณเข้าหลังสุดแล้วผมต้องปรับอารมณ์ในการแบบว่าชอบคุณอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ผมเมื่อก่อนผมคิดว่าคุณเกลียดผมไง
เออพี่ก็เลยเกลียดพลอย
ไม่ได้เกลียดแต่ว่าคิดว่าอ๋ออีนี่เล่นไม่ได้
แล้ววันนั้นทำไมมันเปิดใจเหรอไอ้วันหอมหัว
เอาสักทีนึง
ให้มันปลดล็อกเลย
เออตอนตอนแรกอะบทอะไรไม่ไม่ไม่มีหรอกครับแต่ว่าผมอะหมั่นไส้ไงหมั่นไส้ไงอ๋อ
เกลียดการอะไรอีนี่พอกลับมาคิดไว้ว่าแบบเอ๊ะต้องให้กูทำไงวะพี่เข้ามาเลยหอมหนูเลยพี่เขารับหน่อยอย่างเงี้ย ถูกปะหนูก็ต้องมีมีสติ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพามาคาเฟ่หมาเพราะว่าหนูชอบหมา
ใช่
งั้นเดี๋ยวพาหนูมาเล่นกับหมา
อ่า
แต่มีเกมให้หนูเล่นด้วยนะทายพันหมาทายถูกนี่รอดนะ
ทายชื่อคนที่เคยเห็นหน้ายังจะไม่ได้
ทายผิดนี่ ทายผิดนี่ผมหอมหัวคุณนะ
อ่ะแก
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้หอมหัวพลอยมนไหมนะครับบังคับเลย
มาสิจ้า
เดี๋ยวไปเจอคาเฟ่หมากลัวเปล่าคุณกลัวปะเนี่ย
กลัวหมาหรือกลัวพี่
กลัวกลัวผมหรือเปล่า
ไม่กลัวค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอคาเฟ่หมาครับ ถึงแล้วนะครับ Big Dick Corner
เฮ้ย Big Dog
Big Dick ข้างๆไงเลยมาแล้วนี่ Big Dog
เอาเหรอไปแล้วนะ
ชอบอะไรมากกว่า Big Dog หรือ Big Dick
Big Dog
แต่ผมไม่ได้แบบว่ามาแบบละลาบละล้วงคุณนะ
เออ
ผมมีเกมให้คุณเล่น
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะปล่อยหมามาเป็นหมาแบบหลายพันเลยที่ Big Dog Corner เนี่ยเป็นหมาแบบหมาแพงหมาอะไรเยอะแยะเลยทายอายุกัน
ค่ะ อ่า
ทายอายุหมาเล่นสามคู่
โอเค
ใครที่ถูกมากกว่าคนนั้นชนะ
โอเค
ถ้าผมชนะคุณสามครั้งเนี่ย
เออ
ถือว่าเต็มที่นะนี่คือยากมากนะ
เออ
ขออนุญาตสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้ดมกลิ่นผมคุณหน่อย แค่นี้แต่ถ้าเกิดผมชนะสองในสามดมมือก็ได้น่ารักน่ารัก
<laughs> อ๋อโอเค
แต่ถ้าผมแพ้ผมกินอาหารหมาเลย
ทำไมคะ โอ้นี่อาหารหมา
อาหารหมาอ้าวไม่เชื่อลองสิ
โอ้ย <laughs> โดนก่อนเลย คุณนิกกี้คุณลงทุนกินอาหารหมาเลยเหรอคะ
กินหนักมาก อาหารหมา กินอาหารหมาแต่คุณต้องเป็นคนป้อนเพราะคุณเป็นเจ้าของชีวิตผมอ่า
เป็นเจ้านายเป็นเจ้านาย
คุณขอมือผมก่อนเลยขอมือหน่อยนิกกี้
โอ้
นิกกี้ทำให้เออ
ยิงปัง
นี่ทำให้เลยมามาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะอุ้ย
มามา สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อุ้ย
โหน่ารักหมดเลย
อืม
คุณชอบตัวไหนคุณพลอยมนคุณมองสิคุณชอบตัวไหนตัวตัวนี้น่ารัก
ฮะ ชอบไม่ชอบตัวนี้สุดเลยอ่ะ
ชื่อไอ้นี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อน้องบัตเตอร์ครับ
บัตเตอร์คุณคิดว่าบัตเตอร์อายุเท่าไหร่อ่ะผมให้คุณเลือกของทุกตัว
เอ่อสิบหกป่ะสิบหกปี
สิบหกขวบ <laughs> หมาใหญ่เนี่ยอายุไม่เยอะหนูหนูโดนพี่แล้วหมาใหญ่อายุเยอะมันมันตายหมาใหญ่สิบขวบก็ไปแล้วห้าขวบอ่ะใครใครใครพี่ใครใครเฉลยได้มั่งสิบหกหรือห้าขวบ
จริงเหรอ
ห้าครับห้าขวบ
ฮะ
โอ้
ห้าขวบพอดีหนึ่งศูนย์ นี่
เฮีย
จริงๆด้วยอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นี่คือชนะแล้วหนึ่งอันนะอ่ะหนูเลือกตัวไหนหนูเลือกมา
หนูไม่กล้าเลือกเลยเนี่ย
หนูหนูเลือกมา
อ่ะตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้ชื่อชื่ออะไรพี่
ใช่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 ตัวนี้ค่ะ
ตัวนั้นชื่อน้องเท็กซัสครับ
น้องเท็ก
ฮะ
เท็กเท็กซัสครับ
ซัส เออนี่หนูหนูทายต่ำๆเลยรอบเนี้ย
คุณทายก่อนหรือผมทายก่อน
หนูก่อนหนูก่อน
อ่ะหนูก่อนโอ้ดูเด็กอยู่เลย
ปั่นทำไม
โอ้ดูเด็กมากเลย เหมือนแบบ
ดูฟันมันเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
ดูเด็กอยู่เลยตัวเนี้ยอ่า
พักสี่ป่ะสี่ขวบ
แป๊บนึงนะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เก้าขวบ
นี่มา
งั้นเฉลยนะฮะพี่ อ่าน้องเท็กซัสอายุสี่ขวบครับ
เฮ้ย
มานิกกี้
อยากจะเลยหนึ่งหนึ่ง ถ้าตัวตัวนี้ตัดสินหรือคุณจะเอาราคาในนี้ตัวไหนแพงสุด
หาได้
อ่าคุณเลือกอ่ะคุณชี้มา
เราก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ
พี่ห้ามใบนะห้ามใบ ห้ามใบนะคะ
จริงเหรอคะ
ห้ามใบนะคะ
เอาเป็นตัวที่พลอยชอบแล้วกัน
เออ ตัวไหนโอ้ย
ไอ้ยักษ์นี่
เฮ้ยรู้เยอะแล้วดิ อย่ารู้เยอะดิไม่เล่น เปลี่ยนเกม
พลอยเลือกตัวนี้
เปลี่ยนเกม
ไม่เมื่อกี้มีเกมไหนมาตัวไหนแพงที่สุดพลอยเลือกตัวนี้แล้วพี่นิกกี้เลือกตัวไหน
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม
พี่นิกกี้ขี้โกงอ่ะ
ไม่ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่ราคาไม่ได้แล้วมีขึ้นมีลง
เอานี่เหรอพี่ตัวไหนใจดีสุดดีกว่าอ่าแบบว่าไม่เคยทำร้ายคนครับ
โอ
โห้
แล้วแล้วทีนี้ที่เหลือคืออะไรพี่กัดหู
ไม่
ก็แบบว่าอาจจะแบบมีดุบ้างตามอาการของน้องสุนัขครับแต่
หูขาดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อถ้าเขาหงุดหงิด
อ๋อ
ว่าแบบ
อ่ะหนูตอบ
โอเคขอตอบเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้อ่ะ
ใช่นี่พี่พี่ถอยหลังไปถามเขามา
ไม่ถามสิผมไม่ถามผมไม่โกงหนูคิดว่าตัวนี้แต่การดูหมาเนี่ยดูง่ายๆถ้าเกิดมันอยู่นิ่งๆมันนอนนอนมันไม่สนใจเนี่ยมันรักสันโดษมันไม่กัดใครแน่ผมว่าตัวนี้นอนนิ่งๆหันหลังให้
เออ อุ้ยสีเหมือนเลยพี่
อุ้ย อ่ะคุณพี่
อ่าใช่ครับน้อง
ไม่อะพี่ขี้โกงอ่ะ
ฮะ เฮ้ย ตัวไหนฮะ
ใช่แล้วฮะ
ตัวนี้
อันนี้น้องแพนด้าครับผมเป็นสายพันธุ์นิวฟาวแลนด์ครับ
อุ้ยน่ารักมาก
อ่าเขาเลี้ยงเด็กได้ครับตัวนี้
อ่ะใครอยากมานะครับพี่มาได้วันไหนบ้างครับที่นี่
ทุกวันครับร้านเปิดทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับผมเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงอ่าสามทุ่มครับ
อืมโอเคอ่ะ
มาทำไมเดินมานี่เลยมานี่
<laughs>
ตึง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 
ขอบคุณนะครับพี่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปลงโทษข้างนอก นายครับผมพร้อมแล้วครับ
เฮาก่อนเฮา
ผมพร้อมแล้วครับนายครับ
นิกกี้
อยากเล่นครับนายอยากเล่นจะคุยแล้วอยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าจะเล่นใช่ป่ะนิกกี้นี่เวลาเขาฝึกใช่ไหมเขาต้องมีของรางวั
อ่าขอมืออะไรได้ขออ่าได้หมดขอมือได้หมด
ล ได้ แต่ต้องมีของรางวัลขอมือก่อนนิกกี้ อะไรป้าดิ
ไปแล้วเรียกเพื่อนก่อน
นายครับเดี๋ยวผมเองดีกว่า
พี่
ผมรักนายผมขอคนเดียวครับผม
จริงเหรอ เฮ้ยแฟร์แฟร์แบ่งครึ่งเปล่าพี่นิกกี้ นิกกี้
ได้เลยอันนี้เลยกูกินขึ้นกูได้เลยเกิดมากูไม่เคยกินอาหารหมาเนี่ยตามเกมนี่ก็คือกูจบแล้วเนี่ยกูชนะแล้วเนี่ยแต่เพื่อคอนเทนต์
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ต้องของเตยครับ
ต้องของเตยเอามาเลย
เอ้ย
อ่ะให้ดมดมไหม
ดม
ดมอาหารหมาเหรอ
ดมมือ แค่นี้พอดีกว่าน่ารักน่ารักกลับบ้านกลับบ้าน
อ่ะอ่ะชนกันหน่อยชนกันเลยชนกันเลย กี่
ไอ้กี่โอเคขอบคุณมากครับน้องพลอยมน
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้กูโรคจิตใหญ่แล้ว ครั้งหน้าอยากให้น้องพลอยมนมาทำอะไรในช่องเราคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็ไปกด sub ด้วยนะครับ sub ช่องน้องพลอยมนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ ดี เอ็ม ไปหาน้องพลอยมนได้เขาอ่าน
อ่านเห็นเห็นหมดเลยค่ะ
เพราะว่า ดี เอ็ม แฟนคลับ ดี เอ็ม หาเขา
เออแตกเลยอ่ะ
เขาเยอะเออได้นะครับไปเกาหลีป่ะ
ไปเกาหลีพี่ไปปะล่ะ
ผมไปด้วยนะป่ะ
ไปดิ
แต่ว่ามีแค่คุณกับผมนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคครับส่งน้องพลอยมนเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหชอบไหมครับ เอฟ ซี ครับน่ารักมากประทับใจมากน้องพลอยมนเนี่ยสำหรับผมนะผมว่ายิ่งดูก็ยิ่งสวยเจอหกฉากทุกทีมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าฉากกับพลอยมนอ่ะเอามาอีกแล้ว
เชี่ยน้องน่ารักเนาะ
น่ารักไหมพลอยมนน่ารักไหม
น่ารักมาก
แล้วไม่หวงตัว
แต่บอก เอฟ ซี นะครับก่อนนิกกี้จะติดต่อดิวพลอยมนน้องก้อยเป็นคนดิวให้นะ
ใช่ ให้ก้อยดิวให้
<laughs> เพราะฉะนั้น ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนะครับเขาเรียกว่าผ่าน
เฮ้ย
คิว ซี
แต่กลิ่นยังหอมอยู่เลยนะแม่กลิ่นพลอยมน
นี่
กินนี่แหละกินน้ำหอมนี่แหละ
กินน้ำหอมไม่จะหอมก็ผมบอกโกบอยแล้วว่าของดีหอมยาวนานนะครับสนุกทุกการเดินทาง
สุดยอด
ใครที่อยากมีไว้ติดรถแบบนิกกี้นะครับก็ไปจัดกันเลย
ครับ
California Scent นะครับช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลดเยอะมากหาซื้อได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีคเซนต์ ดอท คอม นี่ขึ้นให้เลย
ครับ
ตัวใหญ่พาดหน้าโกบอยเลย
นี่
นี่หรือว่าที่ Lazada นะครับก็ไปสั่งกันได้หรือใครที่อยู่กรุงเทพก็ไปหาตามร้าน car care ทั่วไปในกรุงเทพโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe ด้วยคอมเมนต์มาว่าอยากให้ชวนใครมาอีกช่วงเนี้ยเดี๋ยวโกบอยติดต่อให้หมดอะ
ผมอยากให้คุณเอามาออกให้ได้
ใครใคร
คนหนึ่ง พ่อตาปัญญาของคุณคุณเอามาหมดแล้วอยากให้เอาพ่อตาปัญญามา พ่อตาปัญญาจะเป็นไรไปเล่าพ่อตาปัญญาไม่ได้เหรอ
มึงเพี้ยนไปแล้วไง
ไม่เพี้ยน